ชีวิตในอเมริกาอะไรทำเงินได้ก็ทำไปหมด
อะไร
จะงานลาดงานหลวงงานหลักงานรอง รับหมดค่ะช่วงนี้ ล่าสุดคุยกับเจ้าของร้านว่า วันนี้ธิชาเข้างานเย็นส่วนตอนเช้า ขอขึ้นไปปัดฝุ่นได้ไหม คิดราคากันเอง เจ้าของร้านก็เลยตอบตกลงนะคะ ส่วนธิชาจะรอช้าอะไรล่ะคะ ก็รีบไปหาบันไดปีนขึ้นไปปัดฝุ่นเลยค่ะ โดยปกติเราก็ทำความสะอาดร้านนะคะ แต่ว่าฝุ่นหยากไย่ที่มันอยู่ที่สูงๆเนี่ยนานๆทีเราจะทำค่ะ ส่วนมากเราทำแต่ข้างล่างนะคะ ล่าสุดก็คือเอาฝ้าลงมาขัดเลยนะคะ ถึงจะถนัดมือ อันอื่นยังพอใช้บันไดไต่ไปขัดได้ค่ะ แต่ว่าอันนี้มันเอาไม่ออกจริงๆอ่ะ ก็เลยต้องเอาลงมาขัดข้างล่าง ขัดไปขัดมาเพื่อนร่วมงานมาให้กำลังใจนะคะ ตอนแรกก็ให้กำลังใจนะคะ คุยไปสักพักเริ่มจะกวนโอยชาเราทุกคน เพื่อนร่วมงานของชาทุกคนก็คือจะเป็นคนที่ตลกนะคะ ขัดไปขัดมาเพิ่งจะสังเกตนะคะ ว่าวันนี้อากาศดีมาก ท้องฟ้าถึงจะไม่มีพระอาทิตย์เลย แต่มันก็สวยไปอีกแบบนะคะ อ่าแล้วก็เพื่อนๆอาจจะคิดนะคะ ว่าทำไมข้างหลังทิ้งกล่องแบบนี้ไม่ใช่เลยนะคะ คือวันนี้เป็นวันที่ของมาส่งนะคะ ตอนนี้พนักงานก็กำลังเก็บของเข้าตู้กันอยู่นะคะ ถ้าเราเก็บเสร็จเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเก็บกล่องไปทิ้งที่ขยะรีไซเคิลเองค่ะ โอเคค่ะทุกคนธิชาก็จะกลับไปทำงานต่อแล้วค่ะ ลาไปก่อนกับวิวภูเขาสวยๆบรรยากาศดีๆแบบนี้ค่ะ